ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
เอาละฮะนี่ฮะนี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำก่อลำเลืองลำเลืองลำเลืองแล้วบ่เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่องกินตีตาเด็กเด่นนาเด่นบ้าตาเด็กเด่นนา
นางเอ๋ยป่าคอใหญ่มาหอดแล้วป่าคอใหญ่มาหอดแล้วอย่าวางทิมแม่นหอเสืออย่าวางทิมดอกหอเกลือเออละนา หอยยิ้มในตาหวานฉ่ำนั่งกินข้าวน้ำจนลืมจำแจวข้า ยามตำหูเข็นฝ่าย มางามหลายสาวผู้ไทยคนสา
เมื่อครั้งนำอีนางวิ่งเว้าละจำได้ไหมเรากระทุ่งหัวทะเลให้พี่คนวิ่งให้อีนางคนส่งพอถึงสายธงก็ติดลมทมเทพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเอาจนได้สายเว้าละพันกันมุนเมที่เคยนำนางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมหันเห เว้าผู้ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนมีเสน่ห์เอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินเอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินดาดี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 เดินเดิดเดิด ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ
มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังว่า โอ้แม่กันดาไม่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้วไหม พี่บ่าวอยากรู้แม่จมตรูบ้านอยู่ที่ไหน รักเธอตั้งใจต้องทำยังไงช่วยบอกผมที
อันนี้หัวใจหลักของว่าวจุฬาคือต้องใส่สนู ถ้าไม่ใส่สนูว่าวจุฬาอีสานมันจะไม่ขึ้นมันจะ ขึ้นแล้วครับผมลมฝนมาฮะ น้องฟ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตร ติดลมฝนไปแล้วครับ โอ้โหลมแรงมาก สนูลั่นๆนะ โอ้โหขึ้นบนยอดไม้ไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาย
แม้นดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูผู้เปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป่าทั้งบ้านต้องหลอด อย่าไปสนอย่าไปคิดกับคำเบาคนเหล่านั้นต้นถึงสิ
เทสผ่านพร้อมส่งครับผม จุฬาเหินฟ้าโคราชขนาด แปดสิบเซนติเมตรนะฮะน้องน้ำเงินกับ น้องแดงครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ปลายทางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม สนใจติดต่อ เฟซบุ๊ก สันติ เหินฟ้านะครับ เทสผ่านก่อนส่งทุกตัวครับผม